ก็สวัสดีกันด้วยนะครับที่ผม view สองห้าหนึ่งศูนย์นะก็จะมาอัปเดต ro ghoul นะ เพราะว่ามันเพิ่มบอสตัวใหม่ก็คือนิชิกินิชิโอะบอส มันจะเกิดตรงที่เดียวกับ Eto เลยนะ แล้วก็ มันจะมีจุดเกิดของ Eto ใหม่ด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ส่วน Eto นะ ก็จะเกิดตรงนี้นะ เป็นจุดใหม่ เพิ่มมานะ ส่วนนิชิกิก็เพิ่มจุดเกิดมาตรงนี้ ตรงนี้เลย นิชิกิก็จะแบบ อืม เกิดที่เดียวกับ Eto นะ ก็เป็นตรงร้านกาแฟสองที่นะ แล้วก็เป็นตรงร้านซากุจาตรงด้านข้างหนึ่งที่ แล้วก็ตรงนี้ก็เกิดเหมือนกัน แล้วก็เพิ่มจุดเกิดมาตรงนี้นะ นิชิกิตรงนี้ ส่วน Eto ก็จะเป็นหน้าร้านซูเปอร์เนี่ยตรงนี้ โอเค ก็ ro ghoul อัปเดตก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ โอเค ไปละ